สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้านี้นะคะ อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ก็ว่าได้ ยังอยู่ที่เดิมที่สวน มุมเก่ามุมเดิม คลิปเดิมๆ อย่าเบื่อกันนะคะ ก็ลงมาเลาะดูสวนมัน ก็มากรีดยางนะคะ มากรีดยางแล้วหมอกค่อนข้างลงแรงก็เลยต้องเฝ้าดู เพราะว่าเรามองไม่เห็น มองไม่เห็นว่ามีก้อนเมฆไหม ก็คือต้องเฝ้านะคะ กรีดยางแล้วเราก็ต้องเฝ้า ถ้าฝนตกมาเราจะได้เก็บทันนะคะ แต่วันนี้นะ ถ้าถ้าตกมานี่เรียบร้อยเลยนะคะ เพราะว่ายางของเรานี่กรีดแบบยางค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ต้องเอาขี้ยางแกะขี้ยางออกจากถ้วยนะคะ ลงไว้ที่พื้นก็เลยจะช้านะคะ ถ้าฝนตกนี่ก็เรียบร้อยค่ะไม่ทัน ก็เลยต้องเฝ้านะคะ ถ้าแดดขึ้นแล้วมองเห็นทัศนียภาพอันกว้างไกล ก็จะกลับไปนึ่งข้าวนะคะ ยังไม่ได้นึ่งข้าวเลยค่ะ มาตั้งแต่ตีตีสาม ก็เลยเลาะเลาะสวนมันนะคะ เลาะดูสวนมันก็พอดีใส่ปุ๋ยแล้วล่ะค่ะมัน เดี๋ยววันนี้จะไปรูดปุ๋ย รูดปุ๋ยก็คือเราใช้บัตรบัตรเกษตรนะคะ บัตรเกษตรของธกสที่เราทำไว้เป็นบัตรสินเชื่อเกษตรกรนั่นแหละค่ะ คือทุกปีเราก็จะรูด เป็นหนี้นั่นแหละค่ะ ทุกปีเราก็จะใช้บัตรนี้ แต่ว่าปีนี้วงเงินของเราก็ไม่เยอะนะคะ ปีนี้นี่ปุ๋ยราคาค่อนข้างแพง ก็จะเซฟนะคะ จะใส่ไม่เยอะ แต่ว่าถ้าเราไม่ใส่ก็คือมันไม่ได้นะคะ ด้วยสภาพที่ดินของเราที่เราทำทำกินมาหลายปีนะคะ ผืนดินตรงนี้ก็ประมาณสามสิบกว่าปีแล้วนะคะ ที่เราทำกินมาก็ปลูกมันตั้งแต่ครั้งแรกๆนะคะ ปลูกมันสำปะหลัง ตั้งแต่เราทำครั้งแรก ครั้งแรกที่มาทำกินตรงนี้ก็เป็นป่านะคะ เป็นป่าที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราแต่ก่อนนะคะ ก็จะปลูกข้าวนะ เพิ่งมารุ่นพ่อแม่ของแม่แหลมนะคะ ซึ่งตอนนั้นเราเรายังยังไม่โตเท่าไหร่ยังสิบสิบกว่าปีนี่แหละค่ะ พอพ่อแม่ของเรามาทำกินตรงนี้ก็เป็นปลูกมันสำปะหลัง แต่ก่อนนะคะ คนผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ปู่ย่าตายายของเราสมัยแต่ก่อน ชาวบ้านกกอกนี่จะทำเป็นไร่ข้าวนะคะ ไม่มีนา ไม่ได้มีนาเหมือนเดี๋ยวนี้นะ ที่ตรงนี้ก็ อดีตการ ตั้งแต่รุ่นคุณตาคุณยายนะคะ ก็ปลูกข้าว พอรุ่นพ่อแม่ก็มาปลูกมันนะคะ รุ่นเราก็ปลูกมัน เนื่องจากเดี๋ยวนี้นะคะ ที่นาของเราที่นา ตรงไหนที่เป็นที่ลาดลุ่ม มีคลองน้ำนะคะ อยู่ตีนเขาหรืออยู่อะไร แล้วก็สามารถใช้รถไถนะคะ รถไถส้ม รถไถ ชาวบ้านเราเรียกรถไถใหญ่นั่นแหละค่ะ ปรับเป็นที่นา ก็ เรียกว่าพอกินนะคะ ข้าว บางคนก็ได้ขาย เป็นค่าปุ๋ยก็ไม่ได้มีคนละเยอะแยะมากมาย ที่ตรงนี้ก็เหมือนกัน ข้างบนก็เป็นสวนยาง ด้วยความที่ช่วงที่แม่แหลมปลูกยางนะคะ ที่ไม่ได้ปลูกเยอะเพราะว่าทุนเราน้อย ช่วงนั้นก็มีค่าใช้จ่ายอะไรหลายๆอย่าง แล้วปีนั้นนะคะ ปีที่เราปลูก กล้าพันยางก็ ถือว่าแพงนะคะ แพงมาก แต่ว่าเดี๋ยวนี้แพงกว่านั้นอีก ตอนนั้นเราก็คิดว่าเวลานานๆนะคะ คนจะไม่ค่อยปลูก กล้ายางหรือว่าพันยางนี่จะถูก ก็เราคิดผิดนะคะ ไม่ได้ถูกเลย คือแพง แพงจนทุกวันนี้ แต่เราก็ต้องปลูก เพราะว่าการปลูกมันสำปะหลังมันก็ ไม่ ยั่งยืนนะคะ แล้ว การลงทุนจะเยอะนะ การปลูกมันสำปะหลังนี่คือเราลงทุนเยอะแต่ละปี คือเราไถปีต่อปีนะคะ เราต้องจ้างรถไถมาไถปีต่อปี ปุ๋ยเราก็ใส่แบบต้องใส่ ต้องใส่ทุกปี ผิดกับ ยางพารานะคะ ยางพารานี่เราลงทุนแค่ปีแรก ลงทุนเยอะนะคะ แค่ปีแรกปีที่ปลูก เพราะว่าเราซื้อกล้ายาง ต่อมาเราก็เป็นการลงทุนแบบ ซื้อซื้อปุ๋ย แล้วก็ดูแลหญ้าไม่ให้รกนะคะ ในสวนยาง พอผ่านสองสามปีไป ต้นยางก็ก็คลุมหญ้าแล้วล่ะค่ะ ทีนี้การดูแลก็ไม่ยากเหมือนเหมือนมันนะ มันนี้ก็คือโน่นนะคะ เพิ่งจะฉีด พ่นยาฆ่าหญ้าไปก็เกิดอีกแล้วนะคะหญ้า ก็แบบนี้แหละค่ะ ก็ใช้ทุนเยอะ ถ้าราคามันสำปะหลัง ราคาดีหน่อยก็ ก็โอเคอยู่นะคะ แต่ว่าปีที่แล้วนี่พออยู่ตัว สองบาทนี่ก็คือ มีทุนแค่หมุนเวียนนะคะ ค่าแรงเราแทบจะไม่ได้เลยนะ ปลูกมันสำปะหลัง ค่าแรงนี้ไม่ต้องคิดนะคะ เอาเฉพาะทุนนี่ ก็ พอรอดไปแต่ละปีเผลอๆนะคะ ปีไหนที่ราคาไม่ดีก็ต้องไปกู้ธกสเพิ่ม เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู ยางนะคะ พาขึ้นไปดูยางที่เรากรีด วันนี้ วันนี้หมอก หมอกลงเยอะนะคะนี่ตะวัน เริ่มขึ้นแล้วหมอกก็เลยจางๆก็จะเห็นตะกี้คือ มองไม่เห็นเลยนะคะตอน จะสว่างเช้าตู่นี่คือ มีแต่หมอกทั้งนั้นเลยนะคะแถวนี้จะมองไม่เห็น อะไรเลย แต่อันนี้คือเห็นแล้วนะคะโน่น มุมเก่ามุมเดิมนะคะมุมหากิน <laughs> ก็อยู่ที่ไร่นะคะไม่ได้ทำอะไรก็ทำคลิปเมื่อคืนก็ไม่ได้ไลฟ์นะคะเมื่อคืนกะจะมากรีดยางแต่หัวค่ำแต่ปรากฏว่า ประมาณทุ่มสองทุ่ม สามทุ่มนี่แหละค่ะฝนตก ก็เลย อ่ารอดูว่า จะตกเยอะไหม ก็เลยมาดูนะคะเมื่อเช้าออกไปดูเผื่อที่สวนของเราจะตกไม่เยอะพอกรีดได้ก็ออกมาดูก็ปรากฏว่าที่สวนนี้ก็คือตกไม่แรงเท่าไหร่นะคะกรีดได้ แต่ที่บ้านเมื่อคืนนี้ก็คือตกแรงนะฝน นี่ก็ พามาดูยางที่กรีดนะคะ แล้วก็จะแกะออกจากถ้วย ไว้แบบนี้นะคะก้อนขี้ยางวันนี้ออกเยอะไหมออกเยอะนะคะ น่าจะออกเยอะที่สุดตั้งแต่เรากรีดมาแล้วนะวันนี้ ด้วย สภาพอากาศที่หมอกลงเยอะ นี่ค่ะถือว่าออกเยอะนะ แล้วเราเพิ่งกรีดได้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมง แถวนี้กรีดครั้งแรกๆสองชั่วโมงแต่ก็ยัง หยดอยู่ นี่นะคะ วิถีชีวิต เกษตรกร ทำทุกอย่าง ยังเสมอตัวนะคะเกษตรกรนี่เป็นอาชีพที่ ไม่รวย ถ้าเป็นเกษตรกรรายใหญ่นะคะที่เขามีที่เยอะๆทำสวนทุเรียนสวนอะไรที่เป็น ผลไม้แล้วก็พืชเศรษฐกิจที่ตลาดต้องการเยอะก็ จะดีหน่อยนะคะ แต่เรานี่ หา พอ พอเลี้ยงครอบครัว นี่นะคะ ก็ แบบนี้ล่ะค่ะ จะแกะแกะแกะออกไว้ข้างๆต้น ก็ต้องเอาออกเกือบหมดนะคะเพราะว่าฝนตก ฝนตกลงในถ้วยถ้วยยางก็เลยต้องน้ำเยอะนะคะต้องเอาออก ก็จะขาวแบบนี้ล่ะค่ะ กรีดเพิ่งเสร็จนะคะนี่คือต้อง แงะออกด้วยตั้งแต่มานี่ก็แงะออก ก็จะช้า จากปกติเราใช้เวลาแค่ สองชั่วโมงในการกรีด ก็ต้องมาแกะแงะออกจากถ้วยอีกก็เท่าตัวนะคะ สามชั่วโมง นี่นะคะ ออกเยอะอยู่ค่ะ น่าจะประมาณอีกสักมีดนึงหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆก็น่าจะขายแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ มุมเก่ามุมเดิมสวนนะคะ อยู่ที่สวนก็จะได้เห็นคลิปของแม่แหลมที่มีแต่ที่สวนที่สวน ก็ฝากช่วยดูให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ